แตนมาแนะนำที่พักสุดประทับใจในเมืองประวัติศาสตร์นะคะ นั่นก็คือที่ไทยไทยสุโขทัยรีสอร์ทจังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะ ความประทับใจที่สุดของที่นี่เลยนะคะ ก็คือการบริการของพนักงานที่นี่นั่นเอง แนะนำที่เที่ยวนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่รีสอร์ทมีบริการนั่นก็คือจะมีเรื่องของการนวดนะคะ แล้วก็การเช่าจักรยานปั่นสระว่ายน้ำก็มีบริการด้วยนะทุกคน ใครไปเที่ยวสุโขทัยแนะนำว่าพักที่นี่เลยนะคะ เราก็กระโดดลงน้ำคลายร้อนสักนิดนึง แล้วมาพักผ่อนในห้องอันแสนสงบสบายบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญห้องน้ำก็สะอาดทุกคนกลิ่นไม่อับดีมาก และเจ็ดโมงเช้าก็เป็นเวลา breakfast ของที่นี่แล้วนะคะหม่อมแม่อีฉันก็อาสาเป็นไก่ เอ้ย เป็นไกด์พาไปกินอาหารเช้าตามมากันเลยค่ะทุกคน พนักงานก็ต้อนรับด้วยการสวัสดีน่ารักมากๆเลย อาหารเช้าที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวแตนเองนะแตนชอบกินข้าวต้มหมู แต่ว่าตักแต่ข้าวมานะ มันก็แบบสดชื่นดีอะเนาะโรยพริกไทยหน่อยๆนะคะ แล้วก็แบบสดร้อนๆ